เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus Nord CE 3 Life 5G มาพร้อมกับกล้อง 108 ล้านพิกเซล และมีชิปเซต Snapdragon 695 การชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ในราคาเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน OnePlus Nord CE 3 Life 5G นะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กเน้นการใช้งาน มีการเปิดตัวมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กแต่จัดกล้องมาให้มากถึง 108 ล้านพิกเซล ทั้งมีแบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์อีกด้วย OnePlus Nord CE 3 Life 5G จะมีหน้าจอเป็น LCD ขนาด 6.72 นิ้วให้ความละเอียด Full HD+ ค่า refresh rate 120 Hz พร้อมกับอัตราการตอบสนอง refresh rate 140 Hz นะครับ ปรับความสว่างได้สูงสุดถึง 680 nit นะครับ ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 8.3 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 195 กรัม ด้านหน้ามีโมดูลกล้องนะครับฝังเอาไว้นะครับ เรียกว่ากล้องเซลฟี่เนี่ย 16 ล้านพิกเซล ด้านหลังเนี่ยมีชุดกล้องหลัง 3 ตัวประกอบไปด้วยกล้องเลนส์หลัง 108 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ ISOCELL HM6 นะครับ กล้องไมโคร 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ โดยเจ้าตัว OnePlus Nord 3 Life 5G ที่เป็น CE ตัวนี้นะครับ จะมีชิปเซตเป็น Snapdragon 695 ให้ RAM มา8 GB RAM เสมือนอีก8 GB นะครับ ROM UFS 2.2 นะครับ 128 และ 256 แบ่งเป็น 2 รุ่นด้วยกัน OS ที่ใช้เป็น Oxygen OS 3.1 บน Android 13 นะครับ สามารถเพิ่มเมมหรือ micro SD card ได้สูงถึง1 TB ครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์ก็ถือว่าชาร์จได้ดีมากเลยทีเดียว ในส่วนของสีครับก็มี 2 สีด้วยกันได้แก่สีเขียวแล้วก็สีเทา สีเขียวคือไฮไลท์แหละ โดย OnePlus Nord CE 3 Life 5G ในแรมเริ่มต้น8 GB หน่วยความจำ128 อยู่ที่ 20,000 รูปีอินเดียครับ หรือประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องในเรื่องของมือถือรุ่นนี้จะมีวี่แววเข้ามาขายในไทยหรือเปล่า อันนี้นี่ยังไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตอีกครั้งนึงนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย